เป็นไง เป็นไงให้กองครับเตรียมไว้อย่าง กว้าง
เอ้ผู้ใหญ่ครับอยู่บ้านเท่านี้มีจักหลังคาเรือน
ข้างล่างนี่หกหกสิบห้า
ละหัวแต่ละ
เออ
ประมาณ ห้าโมงเย็นครับ
ครับ
เมื่อคืนนี่คือหลายมาได้ค่ะว่านี่คือ กรรมการเพิ่นวัดน้ำ
กำนันออกมาดูว่าผู้ใหญ่อยู่นี่
มาดูครับ
มาดูครับ
มาดู
ลืมบอกไปเนาะท่านผู้ว่ามาอยู่เล่นแต่เพิ่มมาเป็นห้า เพิ่มมาเป็นหกเพิ่มมาเป็นเจ็ด แล้วก็เพิ่มเป็นสิบ
ต้องสามารถรอบอ่ะ
ช่วงสามปีที่แล้วอยู่หมื่นสี่ครับเดี๋ยวนี้สองหมื่นครับพอเหล็กแพงเหล็กกับแพงขึ้นนั่น
ตายแล้ว อ่ะ
อ๋อพอได้อยู่ครับพอได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนดิ อืม
บ้านบ้านหยังครับ
บ้านแจ้งน้อยหมู่สิบสองตำบลค้อเหนือครับ
ระระดับน้ำซีเฮาเป็นจั่งใดช่วง
ช่วงนี้กำลัง เริ่มเพิ่มขยับ ระดับน้ำขึ้นครับจากตะกอนที่ขึ้นกลางวัน สองเส้นกลางคืนสองเส้นก็จะเพิ่มเป็น สี่เส้นกลางวันสี่เส้นกลางคืนสี่เส้นสิเพิ่มมาเป็นหกเส้น ทั้ง จากกลางวันหกเส้นกลางคืนหกเส้น เราจะขึ้นมาเป็นสิบเส้น
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ครับ
อืม
เฮ้ยบ่
อืม
เป็นไงยาย
อืม
โอ้ยเป็นจังไดขนแตะน้ำโอ้ยเตรียมแตะน้ำขึ้นที่แรกคุณ
ท่วมในเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ
คนอยู่เท่าคู่มือนี่ของ
ครับ
เดี๋ยวแตะตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าว่าท่านเอาขึ้น
ครับ คาดว่ามันสิท่วมบ่ปีนี้
จังว่าถามผู้นำน้ำแล้ว ถามผู้นำน้ำแล้วเนาะ
นายถาวรลำมนา
คันท่วมคันมันท่วมย้ายไปอยู่ไส
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หม้องศูนย์อพยพ
บ้านดงบ้านน้องสาว
หมู่สิบสอง
กันอ๋อ
มีบ้านน้องสาวอยู่เทั้งดงอยู่หลังหนึ่งก็ท่วมปีใดจะขึ้นพุ่นล่ะ
ก็จะมีอ่าโรงเรียน
ดงมันนี่บ่
แม่นกับโรงเรียน
ครับมีโรงเรียน
ผู้เพิ่นบ่มี
อืม
ของเก่านะครับ
บ้านญาติเพิ่นก็อยู่โรงเรียน
ครับ
เออ
จักเม็ดครับ
ครับอ่า ตามสถานการณ์น้ำทางผมก็ให้ผู้ซอยเพิ่นได้วัด ได้เฝ้าระวังนะครับจากทาง
โอเคโอเคเดี๋ยว ถ้ามึงไปแถวบ้านหนองนะบ้านสุดท้ายของอำเภอสังคมนะ
อ่าผู้ว่าทางนายอำเภอเพิ่นก็ได้ลงมาพื้นที่นะครับมาแจ้งเตือนให้กับ
ติดกับบ้านห้วยขอบของอำเภอเชียงคานนะ
อ่าชาวบ้านแจ้งน้อยนะครับให้เฝ้าระวังเกี่ยวกันกับมวลน้ำที่จะไหลลงสู่ยโสธรนะครับ
บ้านชายแดนของไอ้หนองคาย ญาติกูเยอะอยู่นั่น
ในช่วงนี้ แต่มีพายุเนาะครับเข้ามาเนาะครับเฮ็ดให้น้ำมันไหลหลากในช่วงนี้นะครับ
แบบโทรศัพท์ไปบอกกี้ก้าได้เลย
หลายพอสมควรอยู่แต่ว่าคาดว่า
สังคมกูก็กูรู้จักแต่กูไม่คบมันผอโรงพยาบาล
ก็คงจะบ่ท่วม ผมคิดว่าถ้าระดับน้ำส่ำนี้เนาะ
เรียนห้องเดียวกับกูนั่นแหละ
ครับ
อ่าถ้าถ้ามันมิดหลักระดับที่สองนี่ มันจะไหลเข้าสู่นา
ครับ
โอเค
ครับ
แต่ว่า
อืม
บ่เกิดความเสียหาย เพราะว่า
โอเค
ข้าวปีนี้มันข้าวงามนะครับข้าว
ฝนฝน
ครับ
ข้าวข้าวนาปีมันสูง น้ำมันก็จะเข้าไหลไปตามร่องน้ำ
ไม่ได้ไอ้
อืม
ร่องน้ำและ
ครับ
ที่กูไม่มั่นใจว่า
ที่ม้วนที่ต่ำ อ่าในขณะเดียวกันข้าวปีนี้มันงามก็เลยบ่
ที่เดี๋ยวนะไอ้แปะไอ้รุ่นสิบเก้าเรามันก็ออกมาแล้ว
บ่ได้รับความเสียหายปานใดครับผม
ฝน
ครับ
มันรู้จักกับอีกพวกหนึ่งพวกไอ้พวกป่า
คือว่ามีศัตรูอีหยังก็
อ๋อศัตรูก็คือจะเป็นพวกหนูครับหนูนานี่แหละครับ
ไม้ไง พวกป่าไม้นั่น แล้ว
หลายบ่ครับ
ระบาด
แต่ถ้าอยู่หนองคายกูไม่
หลายครับ เพราะว่า
ซี้กับผู้ว่ากับรองผู้ว่าเฉยๆ
อ่ามวลน้ำที่ที่มันท่วมไป
กับรองผู้ว่าผู้หญิงอ่ะ
พื้นที่ต่ำมันจะ
ยิ่งเลขาเขากูยิ่งอยากจะซี้มากเลย
หนีขึ้นมาอยู่ ที่ดินที่สูงนั่นนะครับ
ผู้ใหญ่ แขเพิ่นแขเพิ่นไอ้อยู่ดีเนาะ
ยังอยู่ครับ
ระดับหนึ่งสองแปด
มองมองน้ำมันเคยเข้ามองไหน
อ่ามันก็จะเข้า
คุณคุณ